การใช้งานคำสั่ง Localization ในโปรแกรม Twinmotion นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหัวข้อ Environment นะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับมันจะมีผลในเรื่องของการแสดงทิศทางพระอาทิตย์ นะถ้าเราสไลด์อย่างนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งค่านะครับเป็นลักษณะของ จำลองแสงตามสถานที่จริงได้นะครับโดยการที่ เราคลิกซ้ายเลื่อนลากนี้นะครับแล้วก็เลือกคลิกขวาปักหมุดนะครับตาม Location ที่เราต้องการได้ นะครับ เราสามารถปรับได้แบบละเอียดนะครับโดยการตั้งค่าเป็น latitude longitude ในแถบด้านขวานี้ นะครับ ตั้งค่าเซต ตำแหน่ง time zone นะครับซึ่งมันจะอิงจากพื้นที่ที่เราปรับนะครับหรือเราจะพิมพ์เป็นชื่อเมืองก็ได้นะครับอย่างเช่น Bangkok นะครับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเรากด enter นะครับ มันก็จะล็อกมาให้เองเห็นไหมครับ ลองพิมพ์ดูนะครับอย่างเช่นอีกอันหนึ่งก็มิลานนะครับมันก็จะล็อกมาให้เองนะครับ คำสั่งนี้เราต้อง เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับมันถึงจะใช้งานได้ นะครับ พอเราตั้งค่าแล้วเราสามารถที่จะ ปรับคู่กับเวลาดูนะครับ สังเกตว่าพอเป็นมิลานเนี่ยนะครับ สองทุ่ม มันก็เพิ่งจะเริ่มมืดใช่ไหมครับ มามืดตอน สามทุ่มกว่า นะครับซึ่งจะ ต่างกับประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้งาน Location ใน Twinmotion นะครับ